รับน้ำอะไรดีคะคือช่วงนี้ชมพู่กำลังเห่อน้องคนนี้มากคือเครื่องกรองน้ำ
คือ เขา
Coway DAZZIE ค่ะทุกคนบอกเลยว่าตั้งแต่มีเจ้าเครื่องนี้เรากินน้ำเก่งขึ้นมากกดน้ำง่ายเลือกน้ำได้ถึง
บอก เพราะว่า
6 อุณหภูมิคือสะดวกมากน้ำเย็น
เนี่ย จะ น้ำร้อนหรือน้ำอุณหภูมิห้อง
ก็ง่ายแค่แตะหน้าจอแบบนี้เลยค่ะอีกอย่างหนึ่งที่ทำให้เราตกหลุมรักเจ้า
และ
Coway DAZZIE นะคะ ก็เพราะว่าดีไซน์เลยค่ะไซส์เล็กกระทัดรัดเขามีให้เลือกถึง
ค่ะ
4 สีเลยเราเลือกเป็นสีชมพูพีชมาค่ะน่ารักมากฟังก์ชันที่เราใช้บ่อยคือทำน้ำเย็นค่ะสะดวกทำให้กดกินน้ำได้เรื่อยๆเลย
เรา น่า ค่ะ
เย็นกำลังดีสดชื่นชาติไม่เฟื่อน
รส
เพราะเป็นระบบกรองแบบ nano มั่นใจได้เลยเรื่องความสะอาดเขายังมีฟังก์ชันกดน้ำร้อนจะใช้มาต้มมาม่าหรือว่าชงกาแฟก็ใช้งานง่าย
มัน และ
เลือกปริมาณน้ำได้ 4 ระดับนะคะ 250 500 1,000 หรือว่าแบบกดต่อเนื่องแถมเมื่อไม่ได้ใช้งานเกิน
คะ แถม
1 ชั่วโมง เขาก็จะเปลี่ยนเป็น sleep mode เพื่อลดใช้พลังงานพี่
มี
Cody เข้ามาเปลี่ยนไส้กรองให้ตลอดอายุสัญญาอีกด้วย
คอย
จ่ายรายเดือนราคาเบาๆค่ะ แค่หลักร้อย ช่วยให้ชีวิตเนี่ยง่ายขึ้นเยอะเลย
ช่วย
ไซส์เล็กสเปคครบขนาดนี้
ไปดู
รายละเอียดเพิ่มเติมที่บูธ Coway Thailand ได้เลยนะคะ